แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวแม่ลัวรวมพลังปลูกพญาเสือโคร่ง สร้างป่าส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านแม่ลัว วิริยะราษฎร์สงเคราะห์ ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายสมศักดิ์ สุประเสริฐ นายอำเภอเมืองแพร่ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปลูกป่าต้นพญาเสือโคร่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน คณะครู นักเรียน เยาวชน และประชาชนชาวบ้านแม่ลัว เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกันกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายวิทยากันกา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดง นายกิติพงษ์วรรณา ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม แพร่ นางสาวจิรพร สิริทิชากร ประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดแพร่เข้าร่วมกิจกรรม และให้การสนับสนุนอย่างแข็งขัน สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและท้องถิ่นในการขับเคลื่อนแนวคิดการอนุรักษ์ควบคู่กับการพัฒนาพื้นที่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยโรงเรียนบ้านแม่ลัวร่วมกับชุมชนในพื้นที่ มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียวและผลักดันบ้านแม่ลัวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของจังหวัดแพร่ โดยการปลูกต้นพญาเสือโคร่งหรือที่รู้จักกันในชื่อซากุระเมืองไทย มีความงดงามโดดเด่นในฤดูหนาว และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมธรรมชาติ พร้อมส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ โดยนายกันตพิษ ศรีต้นชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าแดง วันรัตนวิทยารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ลัวกล่าวว่า การปลูกต้นพญาเสือโคร่งครั้งนี้มีเป้าหมายหลักสามประการได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและอนุรักษ์ สอง กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวและเพิ่มพื้นที่สีเขียว และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ก่อน ป่าแม่สาย ทางด้านนายสมศักดิ์ สุประเสริฐ นายอำเภอเมืองแพร่ กล่าวพิธีเปิดว่า กิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ยั่งยืน โดยอาศัยพลังจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชน ที่จะนำมาซึ่งโอกาสทางเศรษฐกิจ ทางด้านการจำหน่ายสินค้าการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชน โฮมสเตย์ ร้านอาหารท้องถิ่น และการสร้างอาชีพเสริมให้กับชาวบ้านค่ะ โดยการรวมพลังของทุกคนในวันนี้คือเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนค่ะ
จุดดึงดูดจุดหนึ่งร้านอาหารโฮมสเตย์ร้านกาแฟต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย นะครับให้คน สัญจรขึ้นมาท่องเที่ยวกัน ทางโรงเรียนนะครับและผู้นำชุมชนได้คิดริเริ่มที่จะปลูกต้นพญาเสือโคร่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่เราริเริ่มในวันนี้ นะครับที่เราปลูกจะปลูกต้นพญาเสือโคร่งกันก็ขอให้นำทั้งและทั้งหมู่บ้านเนี่ย เป็นซากุระทั้งหมดเลยก็จะทำให้ เป็นสิ่งที่ดึงดูด นะครับ นะครับนะครับขับรถทางไกลมาถึงกี่กิโลเนี่ยจากในเมืองเนี่ย ขึ้น ขึ้นมาเพื่อมาท่องเที่ยว และทำให้บ้านแม่หลวงเรามีชื่อเสียงมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับมีรายได้ที่ดีพี่น้องเราก็จะมีอาชีพมีรายได้ในอนาคตต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านได้ริเริ่มแล้วกันและในสื่อมวลชนเนี่ยทั้ง ทั้งทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นประธานชมรมสื่อมวลชนแล้วก็ทางเพจโดยเฉพาะสมาคมคนแพร่จะได้เอาจุดนี้ที่ไปขยายผลต่อไปครับว่าว่าบ้านแม่ลัวเรานอกจากมีธรรมชาติที่สวยงาม ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรแล้วเนี่ยเรายังมีสิ่งที่ดึงดูดใจนะครับมีคนที่ดีพี่น้องประชาชนเราก็ใจดีให้ความร่วมมือดีแล้วก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามและใน ในอนาคตที่ผมอยากให้ท่านนายกป่าแดงท่านโตตอนนี้ แต่นายกป่าแดงท่านบอกว่าไม่ทันเราต้องใช้เวลาหน่อยนะครับที่เราก็ฝากพี่น้องชาวบ้านแม่ลัวทุกท่านด้วยนะครับเอาไปปลูกนะครับถ้า ถ้าบ้านละต้นก็ถือว่า หน้าบ้านหน้าอะไรที่ผู้นำและพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เราก็จะขยายโครงการอันนี้ต่อไปจากเล็กๆให้กลายเป็นใหญ่ได้นะครับยิ่งใหญ่และจำเป็นต้องเริ่มจากยิ่งใหญ่มาค่อยๆทำไปทีละจุดตามขั้นตอนนะครับก็จะทำให้บ้านในหลวงเรา นะครับเป็นที่ นะครับมีชื่อเสียงในระดับทั้งในระดับประเทศระดับสากลต่อไปครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับก็ขอให้กิจกรรมการปลูกต้นพญาเสือโคร่งวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและขอให้ ต้นพญาเสือโคร่งทุกต้นที่เราปลูกวันนี้และขยายผลไปถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกถนนทุกซอย
ค่ะ ขออนุญาตมอบเลยค่ะ ค่ะ ขอมองกล้องนิดนึงค่ะ หมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนรับมอบนะคะผู้ช่วย ค่ะ ค่ะค่ะ จากนั้นไปนะคะเรียนเชิญท่านผอ.กิติพงศ์นะคะในโรงเรียนก็จะเป็นแหล่งใหญ่เลยนะเจ้าที่ปลูกอยู่ที่หกนะคะ สองคนนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ค่ะ ต่อมอบนะคะต่อให้หมู่สี่นะคะหมู่สี่เรียนเชิญมอบผู้ช่วยนะเจ้าอ่าหมู่บ้านเราต้องพอท่านนายอำเภอ เจ้าจากนั้นพี่น้องบ้านเรามาช่วย ค่ะขอบคุณค่ะเรียนเชิญท่านของนี่เลยอ่ะเด็กๆยืนด้วยกันหมดเลยอ่ะเด็กๆยืนด้วยกันเออ เออด้วยเออเจ้า เราก็มอบให้กับ อสมตอนนี้เนาะเออช่วยกันดูแลแล้วก็อสมเนาะเอออสม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action ยิ้มครับยิ้มนะครับ
เดี๋ยวเราจะงามขนาดนั้น แม่ไปดูตั้งหน้าโรงเรียนก่อนแม่ แม่ป้ากันไปตั้งหน้าโรงเรียนกันเด้อ แม่ป้า
เพราะมันใหญ่มาก โอเคแล้ว
ครับได้ครับ
เออได้
โอเค
เออ
ก่อนก่อนจะปล่อยอย่างนี้กำไว้นะ เดี๋ยวโอ้กำไว้ก่อน
บังบัง
อ้าวปึ๊บ
ผู้ใหญ่ถ้าเป็นไปได้ที่ว่าต้องหาทางเข้าหมู่บ้านเรา รอบถนนก็ประมาณสองต้น
เดี๋ยวความคุณยายไว้นะนะ ไอ้ถนนสี่เมตรห้ามปลูกแต่เพราะผมต้องขยาย แต่ที่ที่ที่ลงมานี่ผมทำถนนขยายมันตั้งแต่ลงหัวโค้งลงมา มากอะมากกว่าชีวิตเราบอกง่ายคนงามไว้นี่มันเหมือนนะ
โอเค
เอามองกล้องเลย
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ ใครจะมารดน้ำให้ป้านะ เออ มีใครมาไหม
ไม่มีตังค์
ก็ไม่เขาบรรจุได้
ใช่เขาบอก